ไซส์ขนาดที่พี่จะทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คือ หกสิบคูณยี่สิบสี่ แต่ทีเนี้ยที่พี่จะประกอบให้ดูมันเป็นกระจกหนา ถ้าส่วนใหญ่จะสั่งตัดมาตั้งแต่โรงงาน แต่ว่าวิธีตัดเดี๋ยวพี่มีทำให้ดู แต่สิ่งที่เราจะประกอบกันเนี่ย อันนี้คือด้านข้างกับด้านหน้าเนี่ยจะเป็น แปด มิลนะ แล้วก็แผ่นพื้นเนี่ยจะเป็น สิบ มิล พี่เลือกใช้พื้นหนาหน่อยเพราะว่าตัวพื้นเนี่ยจะมีโอกาสแตกง่ายที่สุด วิธีการตัดเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่หลายวิธีเหมือนกันแต่ที่พี่เลือกตัดเนี่ยอันเนี้ยเจ้าเนี่ยเขาเรียกว่า T-cutter เวลาเราตัดกระจกลากยาวๆเนี่ยมันจะหักมาแล้วตรง แต่ถ้าใครไม่มีตัวนี้ไม่ผิดนะ เพราะว่าตัวนี้มันแพง แต่ใครไม่มีก็ใช้วิธีการใช้เพชรตัดกระจกเป็นด้ามเพชรแบบนี้ก็ได้เนาะแล้วเราก็มีไม้บรรทัดแล้วก็ไว้ลาก เดี๋ยวพี่ตัดให้ดูก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัดแผ่นข้างก่อนมา ตัดเสร็จมันจะเป็นรอยแล้วก็หักตามตามเส้นเลย แต่ที่สำคัญนะ ทำกระจกเนี่ยไม่มีถุงมือไม่ได้นะถ้าจะทำตามหรือจะลองประกอบตู้ตามนะแนะนำต้องใส่สองข้างนะโอเคไหม อันนี้คือแผ่นข้างนะแล้วก็อันนี้คือแผ่นที่เราจะกั้นกรองก็ตัดลักษณะเดียวกันแหละ จะมีทั้งหมดสามแผ่นก็คือข้างซ้ายขวาแล้วก็อันนี้ตัวกั้นแผ่นกรองก็คือตัวกั้นแผ่นกรองเนี่ยจะต้องมีขนาดหนามาตรฐานของตู้นะเราจะใช้บางกว่าไม่ได้เพราะว่าแผ่นกรองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแผ่นเหมือนกันที่ว่า จะรับน้ำหนักหรือแรงดันจากการใส่น้ำเต็มตู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกใช้ความหนาของกระจกเนี่ยแปดมิลทั้งตู้ตัวกั้นแผ่นกรองเนี่ยก็ต้องแปดมิลตามด้วยตัวนี้เมื่อตัดเสร็จแล้วเราจะต้องเจียวิธีการลบคมก็มีอยู่สองอย่างถ้าใครไม่มีหินเจียหรือตามภาษาศัพท์ช่างเขาเรียกว่าลูกหมูไม่ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้เป็นพวกหินลับมีดก็ได้แล้วก็ถู ใครที่มีหินเจียก็ใช้เป็นใบเจียกระจก จี ซี หนึ่งสองศูนย์ เป็นเจียละเอียดนะพวกนี้จะเจียง่าย ทีนี้เรามาสู่วิธีการตัดคานตู้เราสังเกตไหมเวลาตู้ปลาเนี่ยมันจะมีคานเอาไว้ดึงด้านบนแล้วก็คานที่เอาไว้สำหรับดามบริเวณในตู้จะต้องตัดกระจกความหนาแบบแปดมิลเนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการตัดโดยใช้เพชรที่คมๆหน่อยนะเพราะมันตัดแคบอาจจะหักยากหน่อยแล้วก็การหักกระจกหนาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสาธิตการใช้อุปกรณ์หักกระจกหนาให้ดู ขั้นตอนแรกเราก็ ยิงซิลิโคนนะยิงสามด้านก่อน ด้านหน้า ด้านข้างสองฝั่ง เข้ามาใกล้ๆ อันนี้คือทริคสำคัญนะที่จะทำให้คุณนะใส่คานล่างแล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยก็คือการต้องเก็บกาวให้หมดก่อนตั้งแต่ทีแรก โดยการใช้สติกเกอร์ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ทำแบบเป็นโค้งเป็นโค้งแบบนี้ แล้วก็รูด รอเดี๋ยวเราต่อพรุ่งนี้ รอโครงใช่อันนี้รอโครงแห้งเดี๋ยวมาเก็บต่อ เมื่อเสร็จแล้วนะก็คือโครงอ่ะมันขึ้นเป็นโครงแล้วตัวเนี้ย เราปล่อยให้แห้งพี่อาจจะมีแบ่งวิธีขั้นตอนน่ะห้าขั้นตอนแล้วกันขั้นตอนแรกที่พี่ทำไว้ก็คือเราสร้างประกอบโครงแบบนี้ให้แห้ง อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งทีนี้ขั้นตอนที่ที่เหลือก็คือสอง สาม สี่ ห้าพี่จะแบ่งเป็นห้าขั้นตอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันบนโต๊ะ แต่ว่าอย่าลืมนะ เวลาที่เราประกอบตู้ปลาเนี่ยแมสเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ากรดในการเร่งปฏิกิริยาการแห้งของของซิลิโคนเนี่ยมันอันตรายมันทำร้ายปอดได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมใส่นะตัวนี้ มา มาเดี๋ยวมาดูกันว่าขั้นตอนที่เหลือมีอะไรบ้างขั้นตอนที่สองนี่ที่พี่จะทำนะก็คือการใส่คานคานเล็กเพื่อที่จะดามรอบๆตู้เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเฮ้ยแล้วแล้วดามดามคานเล็กไปเพื่ออะไร ตัวนี้ครับคานเล็กอ่ะเราคิดเสมอว่าเวลาที่กระจกประกอบกันแบบนี้พื้นที่การกินซิลิโคนเนี่ยมันจะมีแค่ส่วนนี้ถูกไหมสิ่งที่พี่จะใส่ไปก็คือการที่เอาคานเนี่ยลงไปแปะอัดเพิ่ม เพื่อที่จะให้หน้าสัมผัสของกระจกกับซิลิโคนเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะอันนี้คือขั้นตอนที่สองพี่จะใส่รอบเลย ไม่มีรอยต่อไหนที่พี่จะไม่ใส่เลย ทีนี้ขั้นตอนที่สามที่พี่จะทำต่อไปก็คือการประกอบกรอง detail ในรายละเอียดกรองในในสิ่งที่พี่จะทำเนี่ยให้เพื่อนๆดูก็คือการประกอบกรองเต็มและขั้นตอนที่สี่ก็คือการใส่คานด้านบนคานด้านบนก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ คานด้านบน เพื่อที่จะให้ดึงตู้ปลาให้ไม่แบะให้ไม่แบะออกนะครับและขั้นตอนสุดท้ายที่จะใส่ก็คือคิ้วอะคริลิกแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่พี่เลือกใช้คิ้วอะคริลิกแปะรอบๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ตู้แข็งแรงขึ้นแต่ว่าทำให้ตู้ดูสวยงามและเก็บการมองเห็นกาวที่ที่ไม่สวยของตู้ปลาโอเค ทีนี้ในเมื่อเราเตรียมกระจกเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องมาเจียลบคมทุกแผ่นกระจกต้องลบคมเวลาเราล้วงมือเข้าไปล้างเนี่ยเราไปลูดเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนบาดนะโอเคเดี๋ยวพี่จะมาเจียกัน โอเคนี่ ทุกแผ่นทุกมุมนะจะต้องโดนลบคมทั้งหมดเลยพี่จะตัดอยู่ความกว้างของแผ่นคานเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะตัวนี้โอเค อันนี้ก็เป็นตู้ที่พี่ประกอบให้ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ประกอบไว้ทั้งหมดหกใบนะพี่ได้เจาะรูไว้ทั้งหมดสามตำแหน่งก็คือตำแหน่งแรกก็คือรูตัวนี้นะครับ พี่จะเดินท่อต่อจากปั๊มน้ำเนี่ยขึ้นข้ามฝั่งมาลงฝั่งนี้ให้มันเป็นระบบ overflow แบบหมุนวงกลมเนาะแล้วก็มีรูด้านข้างด้านข้างตู้ตรงนี้เอาไว้สำหรับที่จะใส่ก๊อกเวลาเราเปิดน้ำออกจากตู้เปิดออกได้เลยตัวนี้และก็อีกหนึ่งรูสุดท้ายก็คือรูที่อยู่ในช่องกรองเจาะไว้แล้วต่อท่อไว้สำหรับเวลาเราเปิดน้ำล้นน้ำจะไม่ล้นตู้น้ำจะล้นออกทางนี้ นะครับโอเคอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวพี่จะพาไป ดูระบบ การต่อท่อเดนน้ำทิ้งอะไรกันไป สำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำในตู้ปลาหรือการทำความสะอาดตู้ปลาเนี่ยก็เป็นงานชนิดหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเลิกเลี้ยงปลาแต่ถ้าเกิดว่าเราทำให้มันเป็นงานที่ทำได้ง่ายทำได้บ่อยๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้มีความสุขกับการเลี้ยงปลาสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยพี่อาจจะทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะแต่ อี พี ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะนำเรื่องราวดีๆของการทำเดนน้ำทิ้งแล้วก็ Monster Fish สุดยอดปลาชนิดหนึ่งเลยเอามาฝากเพื่อนๆกันก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดถูกใจให้หน่อยแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน เอ เอ็น ซี ด้วยเพื่อที่จะนำสิ่งดีๆหรือทริคในการเลี้ยงปลาไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวเราจะนำมาฝากกันสำหรับ อี พี นี้พี่กุ้งไปแล้วสวัสดีครับ